สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ปูนทะลุฟ้าอยู่เฉยไม่ไหว เพื่อนยังอยู่ในเรือนจำจะสู้เพื่อทุกคนจนกว่าได้สิทธิประกัน สืบเนื่องจากวันนี้ 26 มกราคม กลุ่มทะลุฟ้าจัดกิจกรรมยืนหยุดขังครบ 112 ชั่วโมง ที่ลานหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน แต่ยังคงทำกิจกรรมต่อเพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ การอดอาหารและน้ำของนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงศ์หรือแบม สองผู้ต้องหามาตรา 112 ที่เดินทางไปถอนประกันตนเอง ก่อนอดอาหารและน้ำประท้วงจนกว่า3ข้อเรียกร้องจะบรรลุ กระทั่งล่าสุดร่างกายอ่อนเพลียเข้าขั้นวิกฤตนั้น เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมาที่ลานหน้าหอศิลป์กรุงเทพมีมวลชนจำนวนหนึ่งมาร่วมยืนหยุดขังและห้อยป้ายภาพหน้านักกิจกรรมที่ถูกคุมขังรวมถึงมีการติดป้ายข้อความต่างๆอาทิเช่น ปล่อยนักโทษทางการเมืองปล่อยเพื่อนเรายกเลิก 112 เป็นต้น บรรยากาศเมื่อเวลา 17:50 น.นายธนพัฒน์กาเพ็งหรือปูนทะลุฟ้าประกาศผ่านไมโครโฟนเชิญชวนผู้ที่สัญจรรอบบริเวณมาร่วมฟังกิจกรรมเพื่อที่จะยืนยันว่าเราต้องสู้เคียงข้างเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำและออกมายืนยันว่าข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อคือสิ่งที่พวกเรานั้นใฝ่ฝันและคือสิ่งที่พวกเรานั้นอยากเห็น ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมการปล่อยนักสู้ทางการเมืองทุกคนและการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 โดยที่พรรคการเมืองจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าตรงนี้มันจะเปลี่ยนได้เพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าประเทศเรานั้นมีความอยุติธรรมมาก นายธนพัฒน์กล่าว นายธนพัฒน์ยังกล่าวอีกว่าเพื่อนๆของเรานั้นยอมที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงด้วยการอดอาหารเขาสองคนไม่ได้อดอาหารเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับตนเองแต่เขานั้นอดอาหารเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับเพื่อนๆอีก22 คน นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำให้กับพวกเราที่เป็นนักสู้ที่อยู่ข้างนอกทุกคนดังนั้นพวกเราจึงออกมายืนยันว่าในเมื่อเพื่อนๆเราสู้เรานั้นก็จะสู้ไปกับเพื่อนๆของเราในเมื่อเพื่อนๆของเรานั้นยังอยู่ในเรือนจำเราก็จะออกมาสู้กับเขาจนกว่าเขานั้นจะได้รับสิทธิในการประกันตัว ความคืบหน้าล่าสุด 11 องค์กรสภานิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยแถลงการหนุน 3 ข้อเรียกร้องแบมตะวัน เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2566 สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ออกแถลงการร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องสนับสนุนการต่อสู้และข้อเรียกร้อง 3 ประการของนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงศ์หรือแบม แถลงการร่วมขององค์กรนักศึกษากรณีการถอนประกันตัวเองของตะวันและแบมมีเนื้อหาดังนี้ จากกรณีการถอนประกันตัวเองของตะวันและแบมในคดีมาตรา 112 เมื่อ 16 มกราคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการแสดงถึงอารยะขัดขืนต่อกระบวนการยุติธรรมที่ได้กระทำการอันไร้ซึ่งมนุษยธรรมต่อนักเคลื่อนไหวโดยการแสดงอารยะขัดขืนในครั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องจากการที่มีนักเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ถูกเพิกถอนสิทธิการประกันตัวซึ่งเห็นได้ชัดแต่ต้นอยู่แล้วว่า เงื่อนไขแห่งการประกันตัวที่รัฐได้กำหนดมาเป็นสิ่งที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพไร้หลักมนุษยธรรมโดยการแสดงอารยะขัดขืน ในครั้งนี้มีข้อเรียกร้อง3ประการก็คือ 1. ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมศาลต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออก เป็นอย่างแรกก่อนสิ่งอื่นใดเป็นอิสระจากอำนาจนำปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนและผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี 2. ยุติการดำเนินคดีความกับประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการชุมนุมและการแสดงออกทางการเมือง 3. พรรคการเมืองทุกพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนด้วยการยกเลิกมาตรา 112 และมาตรา 116 กระนั้นด้วยที่ระบบยุติธรรมในประเทศแห่งนี้ที่ผูกขาดความยุติธรรมไว้เฉพาะเพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้เฉพาะคนส่วนน้อยของสังคมรังแกประชาชนคนอื่นที่เหลือทำให้ชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ไร้ที่พึ่งพิง ต้องทนทุกข์ทรมานเจ็บช้ำจากการกระทำของท่านตามแต่มือมัจจุราชจะพาพวกเขาไปการถอนประกันดังกล่าวนั้นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มโนสำนึกของท่านนั้นเกิดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมคืออะไร ตะวันและแบมจึงได้ยกระดับการแสดงอารยะขัดขืนด้วยการอดน้ำอดอาหาร อันเป็นการใช้ชีวิตเข้าแลกเพื่อยืนยันถึงหลักการ3ข้อข้างต้น ในการนี้พวกเราเครือข่ายองค์กรนักศึกษาขอแสดงความคิดเห็นและสนับสนุนข้อเรียกร้อง 3 ประการนี้ของแบมและตะวันเพื่อยืนหยัดถึงหลักการแห่งกระบวนการยุติธรรมที่ต้องยุติธรรมสำหรับทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีใครต้องเสียสละเช่นนี้หากประเทศแห่งนี้คงไว้ได้ซึ่งความยุติธรรมในฐานะผู้ที่ซึ่งกำลังปรารถนาถึงสังคมที่ดีกว่าและโหยหาความยุติธรรมเช่นเดียวกันขอแสดงความนับถือ ในความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งความเที่ยงธรรมของพวกเขาในการต่อสู้ในครั้งนี้ความคืบหน้าล่าสุดวิษณุบอกวิธีทักษิณกลับบ้านย้ำต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม 26 มกราคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่มีเสียงเรียกร้องให้ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งว่าตนยังไม่เห็นข้อความข้อเสนอดังกล่าว แต่เห็นมีกระแสข่าวกระปิดกระปอย ซึ่งขณะนี้น่ะสภาไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเพราะเหลือเวลาอีกไม่มากอีกแค่2 สัปดาห์ก็จะปิดสมัยประชุมทำอะไรไม่ได้นอกจากทำกฎหมายเก่าที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จ ดีที่สุด ผู้สื่อข่าวถามว่า สถานการณ์ขณะนี้มีความเหมาะสมในการออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่เรื่องที่จะพูดในช่วงปลายสมัยสภา เสนอไปเนี่ยก็บรรจุไม่ทันพิจารณาก็ไม่ได้ต่อให้พิจารณาแล้วองค์ประชุมก็ไม่ครบฉะนั้นน่ะถ้าพูดเพื่อไว้เผื่อสำหรับครั้งหน้าก็ไม่เป็นไร พูดแล้วน่ะจะได้ทำหรือไม่ทำนั้น ก็แล้วแต่ว่าใครมีเสียงข้างมากข้างน้อยและประชาชนคิดอย่างไรใครอยากทำก็สามารถเสนอเป็นนโยบายได้ไม่มีใครว่าอะไร เมื่อถามว่านโยบายที่นำเสนอต้องผ่านคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ก่อนใช่ไหมนายวิษณุกล่าวว่ากกต.น่ะไม่ได้ดูอะไรแต่เขาน่ะจะตามดูภายหลังรวมถึงประชาชนก็จะตามดูด้วยว่าที่พูดไว้น่ะก่อนเลือกตั้งพอหลังเลือกตั้งนั้นได้เป็นรัฐบาลแล้วสามารถทำได้หรือไม่ เมื่อถามว่าหากคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมายังประเทศไทยในฐานะนักกฎหมายมองว่าจะมีวิธีการใดบ้างที่ทำได้นายวิษณุกล่าวติดตลกว่านั่งเรือบินกลับมาพร้อมกล่าวต่ออีกว่าการจะมาด้วยวิธีไหนตนไม่ทราบ ต้องถามคุณทักษิณเพราะเป็นคนอยากกลับมาตนน่ะก็เป็นฝ่ายที่อยากให้เขากลับมาซึ่งจะกลับมาหรือไม่นั้นอยู่ที่คุณทักษิณเมื่อถามว่าหากกลับมาแล้วตามกระบวนการต้องทำอย่างไรนายวิษณุกล่าวว่า แน่นอนเมื่อกลับมาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วจะเป็นผลดีผลเสียอย่างไรนั้นต้องมีการประเมินชั่งน้ำหนักเอาเอง เมื่อถามว่าไม่สามารถเข้ามาโดยไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมน่ะเขารออยู่ เมื่อถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถไปรอจับกุมคุณทักษิณที่สนามบินได้เลยใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ได้เจ้าหน้าที่น่ะมีวิธีการปฏิบัติของเขาอยู่ อย่าให้ออกจากปากตนเลยว่าต้องทำอย่างไร เพราะจะหาว่าตนนั้นวางแผนคิดร้ายอะไรกับเขา เป็นเรื่องธรรมดา ต่อให้นายวรวุฒิอยู่วิทยาหรือบอสทายาทกระทิงแดงกลับมา ก็ต้องทำแบบนั้นเช่นกัน